สังคมไทยมีแต่เรื่องเข้าใจยาก และ เราเรียกส้มตำทั้งที่มันไม่ได้ทำมาจากส้ม เรียกซีอิ๊วขาวทั้งที่มันสีดำ
不知道啊。
อาหารไทยชัดๆ ก็เรียกขนมจีน
我不知道啊，不知道。
ขนมหวานซื้อหน้าโรงเรียน แต่ดันเรียกขนมโตเกียว
อยากกินโตเกียวอ่ะ
พี่ครับขอโตเกียว
มศรีปทุมอยู่กรุงเทพมกรุงเทพแต่อยู่ปทุม และวัดปทุมก็อยู่สยาม ส่วนมสยามก็ไปอยู่บางหว่า
วันนี้พอแค่เนี้ย ร้อน
อากาศร้อนเราเปิดแอร์แต่อาบน้ำอุ่น ออกมาทาแป้งเย็น เสร็จแล้วนอนห่มผ้า
นมเย็น
สั่งนมเย็นได้นมใส่น้ำแดง สั่งข้าวราดแกงได้แกงราดข้าว เมื่อเราเจอคนที่ไม่ชอบหรือหมั่นไส้ เรา add friend ซื้อขนมก็ต้องเปิดแต่ที่นี่ห้ามไปเปิดที่บ้าน บ้านนี้ให้เช่าหรือขายอะ
ย่างอ่ะ
ลูกชิ้นปลาทำเอง เอ้าลวกให้หน่อยก็ไม่ได้ สังคมเรามีแต่เรื่องเข้าใจยาก